สวัสดีครับ ผม Technical Support ของ Genius Creator นะครับ วันนี้ครับ เราจะมาในส่วนของหัวข้อ อาการทำข้อสอบครับ แต่ครั้งนี้มันจะต่างจาก อี พี ก่อนหน้านี้ครับ ก็คือมันจะมาในเวอร์ชันที่คุณอัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับ นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นในการอัปเกรดครับ สามารถติดต่อที่สมมุติถ้าใครสมัครเวอร์ชันฟรีเรียบร้อยแล้วเข้าไปทำ Pre-test ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ข้อสอบเพิ่มมากขึ้นอีก ข้อสอบที่จะมีให้ฉันทำหมดแล้ว แล้วฉันอยากจะเจอข้อสอบที่มันเวอร์ชั่นเต็มนะครับ ให้กดที่ตรงนี้ครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่ออัปเกรดนะครับ มันจะพาไปที่ ไลน์ ครับ สามารถเพิ่มเพื่อ ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอราคาโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้ไอ้เรื่องราคานี้ผมไม่พูดถึงแล้วกัน ผมเป็นในส่วนของ Technical Support นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำมาให้เห็นว่าเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันเต็มนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค อย่างแรกครับ ถ้าเวอร์ชันฟรีครับ คุณจะไม่สามารถเข้าตรงปุ่มอื่นนี้ได้ แล้วมันจะเป็นแถบคำว่าพรีเมียมอยู่เห็นไหมฮะ เนาะ แต่ถ้าคุณเขาเรียกว่าติดต่อซื้ออัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตามจะเปลี่ยนไปแบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ อันนี้ อัน อันที่เป็นฟรีนะครับ มันคือ use ชื่อ Superman นะครับ อีเมล Sunflower สอง นะ โอเค พอผมเปลี่ยนหน้าปุ๊บ เนาะ อันนี้คือคนละ user แล้วนะ เป็น Sunflower at เชียงใหม่ เป็นอีเมล Sunflower เฉยๆ ไม่มีสอง แล้วสถานะเป็นพรีเมียม มีวันหมดอายุด้วย เห็นไหมครับ แล้วตรงกลางก็จะเปลี่ยนไปว่าเป็นใคร แล้วก็วันหมดอายุเมื่อไหร่ และตรงในส่วนของปุ่มอื่นก็ไอแถบแดงๆนี้ก็จะหายไปละ ที่เป็นว่าคำว่าพรีเมียมนะครับ คราวนี้สามารถกดได้ละ เข้าไปทำข้อสอบได้นะครับ ในส่วนของวันนี้ครับ เป็นในส่วนของการทำข้อสอบครับ การทำข้อสอบในส่วนของเวอร์ชั่นเต็มนะครับ เวอร์ชันเต็มในที่นี้ก็คือมันจะเข้าได้ทุกฟังก์ชันเลย อันนี้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของแพ็กเกจสูงสุดของทาง Genius Creator นะครับ ส่วนราคาไปลองทางไปคุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ โอเค กลับมาที่หน้าแรกใหม่ครับ ผมจะเข้าไปในส่วนของทำข้อสอบเนาะ ผมกดไปที่ปุ่มที่สองคือรวมทำรวมข้อสอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเจอข้อสอบครับ เป็นแยกวิชาให้นะครับ คราวนี้ผมไป สังคมเหมือนเดิมแล้วกัน เห็นไหมครับ มันจะมีทุกชุดเลยนะครับ ทั้งหมดถ้าในสังคมมีอยู่ สิบเก้า ชุดนะครับ แล้วถ้าเป็นคณิตศาสตร์ก็มีอยู่ ยี่สิบเก้า ชุด เห็นไหมครับ และภาษาไทยก็มีอยู่ สิบเก้า ชุด อังกฤษมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ชุดนะครับ อันนี้จะเป็นข้อสอบเวอร์ชั่นเต็มแล้วนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ สาม ชุดเหมือนใน Pre-test ฟรีนะ แล้วก็วิทยาศาสตร์มีทั้งหมด สิบเก้า ชุดนะครับ คราวนี้อยู่ที่เราเลือกเลยครับว่าเราจะทำชุดไหน สมมุติว่าผมเอาวิทยาศาสตร์เรื่องระบบร่างกายนี้แล้วกัน โอเค เพราะฉะนั้นครับ ข้อแรกครับ เราก็ทำข้อสอบเหมือนเดิมครับ มีเวลาจับย้อนหลังเหมือนเดิมครับ เนาะ แล้วก็มีรูปประกอบ มีโจทย์ เรียงลำดับ ระบบย่อยอาหาร อะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ เอาละ ปากก่อนละ อย่างแรก อันไหนต่อ สามนะ อยู่ข้างหน้า อ่า มีสามอยู่ข้างหน้า สองอันอีก เอ้ย สามอันอีก พอปากเข้าไปหลอดอาหาร สามแล้วก็ห้า อ้าว มีสองอันละ เราค่อยไปกระเพาะ สามห้าสี่ เอ้า มีนี่ เราค่อยไปลำไส้สอง ลำไส้เล็ก สอง โอเค ตอบข้อนี้ ไป ข้อต่อไปนะครับ การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมีผลดีต่อร่างกายยังไง ระบบย่อยทำงานง่าย สะดวกรวดเร็ว ครบถ้วน ไม่ตกค้าง ทำงานง่าย ชื่อร่างกายมีไขมันสาร เอ เอาละ ผม โอเค สมมติทำไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ ทำไปเรื่อยๆ ปั๊บ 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 ไล่ไปเรื่อยๆครับ ข้อ ปัสสาวะ กลูโคส แมกนีเซียม พอเลือกคำตอบเสร็จแล้วกดไปหน้าข้อต่อไปนะครับ เลือกคำตอบเสร็จกดไปข้อต่อไปนะครับ เซลล์เนื้อเยื่ออวัยวะระบบ เอ๊ะ เซลล์เนื้อเยื่ออวัยวะ อันนี้น่าแหละ โอเค อ่า ไมเลส สมมตินะ ผมไม่ชัวร์นะ ผมถือว่าทำให้ดู แต่ผมไม่ได้ อ่า ดูว่าจบคำตอบที่ผมตอบจะถูกไหมนะ โอเค โอเคนะครับ ครับ ถ่าย โอเค เอ่อเมล็ดถั่วตับไตปอดกระเพาะ ปอดใหญ่ตับใหญ่ไต เออเมล็ดถั่วอะไรกระเพาะเหรอเอ๊ะ ไม่ชัวร์โอเค โอเค ทำไปเรื่อยๆนะครับโอเค เม็ดเลือดแดงโอเค เพราะนั้นเห็นไหมครับพอทำเสร็จเรียบร้อยก็จะบอกว่า อันนี้ถูกแค่สี่ข้อผิดสิบหกข้อนะครับโอเคถ้าทำซ้ำก็กดไปที่ทำซ้ำทำใหม่ได้เลยนะครับส่วน ถ้าต้องการดูเฉลยกดที่ดูเฉลยครับแล้วก็จะบอกว่าอ๋อข้อแรกผมถูกข้อที่สองผมถูกข้อที่สามผิดแล้วก็ผิดละนาวนะครับเพราะไม่ได้อ่านโจทย์ละ โอเคเพราะนั้นผมจะรู้ว่าข้อไหนผมผิดผมก็กลับไปพัฒนาปรับปรุงตัวเพิ่มขึ้นไปหรือไปเน้นอ่านเนื้อหาในข้อนั้นๆเพื่อให้ผม เข้าใจเนื้อหานั้นๆมากขึ้นนั่นเองครับเพราะนั้นไม่มีใครทำข้อสอบได้เพียงครั้งเดียว แล้วจะ สอบติดนะครับเพราะนั้น เรา ระบบเราไม่ได้ฟิกว่าให้ทำข้อสอบจำนวนได้สองครั้งสามครั้งเราไม่ได้ฟิกครับสามารถทำได้เป็นร้อยเป็นพันครั้งทำซ้ำๆได้เลยแล้วข้อสอบมีอยู่ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ ข้อครับ ลองคิดดูถ้าคุณทำซ้ำทั้งหมดสักสามข้อสามรอบ ทุกข้อมันก็ สามพัน กว่า ข้อแล้วนะ นะครับเพราะนั้นคุณจะแม่นและบริหารเวลาได้ ดีมากๆในการทำข้อสอบนะครับโอเคพอทำเราดูเฉลยไปถึงนะข้อสุดท้ายครับมันก็จะบอก ระบบก็จะบอกว่าต้องการกลับมาเมนูหน้าหลักหรือไม่ก็กดใช่ นะครับแล้วก็ทำชุดต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม สามารถทำได้เรื่อยๆไม่จำกัดจำกัดจำนวนครั้งนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ครับ เป็นในส่วนของวิดีโอที่มาทำให้ดูในส่วนของการทำข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบทั้งหมดในส่วนของหมวดหมู่ ในการทำข้อสอบนี้ทั้งหมดห้าหมวดหมู่วิชาครับมี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ข้อครับ สามารถทำได้เลยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ